สวัสดีนะครับเพื่อนๆเกมเมอร์ที่น่ารักของผมทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง PPZShin Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Rage of Demon King หรือ Demon Slayer Mobile ดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร DPS อีกหนึ่งตัวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เขาคือใครไปชมกันเลยดีกว่าครับ เขาก็คือ sabito นะครับ เอส เอส อาร์ DPS ตัวตึงอีกหนึ่งตัวที่ผมจะมารีวิว skill แล้วก็เอา gameplay ของเขามาให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับไปเราไปดู skill ของเขากันดีกว่าครับ เราไปเริ่มต้นกันที่ skill แรกกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆ skill ที่หนึ่งเลเวลหนึ่งนะครับ จะมีการโจมตีคู่ต่อสู้ที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับ แล้วก็จะสร้างความเสียหายนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นยังมีการขโมยความรุนแรงในการโจมตีของคู่ต่อสู้ จะมีผลด้วยกันสอง turn นะครับ ส่วนเลเวลสองนะครับ ก็จะมีการโจมตีศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดเหมือนกันนะครับ ซึ่งจะสร้างความรุนแรงในการโจมตี สองร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะขโมย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของคู่ต่อสู้มีผลสอง turn นะครับ ส่วนถ้า skill นี้เป็นเลเวลสามนะครับ จะมีการโจมตีคู่ต่อสู้ที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด ซึ่งสามารถทำให้เกิดความเสียหายถึง สองร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยังมีการขโมย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของคู่ต่อสู้ ซึ่งจะมีผลด้วยกันสอง turn เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ skill ที่สองกันดีกว่านะครับ skill ที่สองเลเวลหนึ่งนะครับ จะมีการเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตรา critical ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม speed ห้า นะครับ ส่วนเลเวลสองจะมีการเพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มอัตรา critical สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม speed สิบ นะครับ ส่วนเลเวลสามนะครับ จะมีการเพิ่มพลังโจมตีสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มอัตรา critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม speed อีก สิบห้า เลยนะครับ ตึงๆมากครับ มาครับ มาต่อกันที่ skill ที่สามกันเลยดีกว่านะครับ skill ที่สามเลเวลหนึ่งนะครับ จะมีการโจมตีคู่ต่อสู้แบบสุ่มนะครับ สามตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็จะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีโอกาสทำให้เกิดเลือดออกถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ด้วยกันถึง สอง turn ด้วยกันนะครับ skill นี้เลเวลสองนะครับ จะมีการโจมตีศัตรูแบบสุ่ม สาม ตัวด้วยกันนะครับ จะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เกิดการเลือดออกนะครับ จะอยู่ด้วยกันถึง สอง turn นะครับ นอกจากนี้ยังมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูเกิดการ stun นะครับ อยู่ด้วยกัน หนึ่ง turn นะครับ ส่วนเลเวลสามนะครับ จะมีการโจมตีศัตรูแบบสุ่ม สาม ตัวนะครับ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้ ร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีโอกาสการทำให้เกิดเลือดออกสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ด้วยกัน สอง turn นะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสทำให้เกิดการ stun ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ หนึ่ง turn นะครับ มาต่อกันที่ skill ที่ สี่ กันบ้างดีกว่านะครับ เลเวลหนึ่งนะครับ critical เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีการโจมตีศัตรูที่มีการเลือดออกนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพของ skill สาม นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมเมื่อเราโจมตี support hero นะครับ มีโอกาสที่จะทำให้เกิดการ stun สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ด้วยกัน สอง turn นะครับ เลเวลสอง นะครับ critical จะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรูที่มีเลือดออก แล้วก็มีการเพิ่มประสิทธิภาพของ skill สาม นะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มเติม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตี support hero นะครับ มีโอกาสจะเกิด stun สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ด้วยกันถึง สอง turn นะครับ เลเวลสาม นะครับ จะมี critical เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรูที่มีการเลือดออกนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพของ skill ที่ สาม นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตี support hero นะครับ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เกิด stun อยู่ด้วยกันถึง สอง turn นะครับ เราไปต่อกันที่ skill ที่ ห้า กันดีกว่านะครับ skill ที่ ห้า มีถึง ห้า เลเวลด้วยกันนะครับ เลเวลหนึ่งนะครับ เพิ่ม เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม Attack สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่ม Speed ห้า นะครับ ส่วนเลเวลสองนะครับ จะมีการเพิ่ม เอช พี สี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่ม Attack หกเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม Speed สิบ เพิ่ม Critical อีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเลเวลสามนะครับ จะมีการเพิ่ม เอช พี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม Attack สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม Speed สิบห้า แล้วก็เพิ่ม Critical อีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลเวลสี่ นะครับ จะมีการเพิ่ม เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Attack สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Speed ยี่สิบ และก็ Critical สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเลเวลห้า นะครับ จะมีการเพิ่ม เอช พี สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Attack สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Speed สามสิบ Critical ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู gameplay ของ sabito กันดีกว่านะครับ ว่าจะตึงแค่ไหนนะครับ
ここだ。死んでおくれ。音の呼吸。無限早々。立ち抜けた。立ち
それ。
やっと。
ここだ。
死んでおくれ。
音の呼吸。覚悟、立ちそう。
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว skill แล้วก็ gameplay ของ sabito นะครับรบกวนเพื่อนๆช่วยกันสนับสนุนช่องของผมด้วยการกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้กับผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวละครในคลิปต่อๆไปให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับเพื่อนๆเกมเมอร์ทุกคน